ใส่เต็มแล้วใน part การแสดงเราก็ใส่เต็มเพราะอย่างล่าสุด คลิปที่แบบว่าเราไม่สามารถออกจากตัวละครได้จนแบบว่าโอ้โหทุกคนอึ้งทุกคนเป็นห่วงด้วยเนาะอึ้งก็ไม่ห่วง
ใช่ ผมก็อึ้ง
<laughs> ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพี่วิน
<laughs> ผมก็อึ้งเลย คือผมว่ามันเป็น moment ที่ผมไม่เคยได้สัมผัสเลยตั้งแต่ผมทำงานการแสดงมาครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่านั่นมันเป็นแบบความรู้สึกที่ ไม่มีทางเจอได้ในชีวิตจริงของผมเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเราหลุดเข้าไปในห้วงนั้น เรารู้สึกว่า โหมันแย่มากๆกับห้วงเวลาในเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเรานั่งรถกลับมาเรายังร้องไห้อยู่เลย
อืม เออ
หรือข้ามมันไปของ moment นั้นเรารู้สึกว่าเรายังแบบเสียใจกับเหตุการณ์นั้นอยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็น เปิดช่องใหม่ๆในระบบความรู้สึกของเราที่สามารถนำไปใช้ต่อได้ในอนาคต
อืม อะไรมันทำให้เราออกมาจากห่วงนั้นได้พี่วิน
ผมว่าคนรอบตัวด้วย แล้วก็เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่มันเป็นชีวิตเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ เราตระหนักรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในชีวิตจริงแล้วอะไรเงี้ย
อืมซึ่งหลายๆคนแบบกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจ
ครับ
ในเวลาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้าง
อ๋อไม่ครับผมว่ามันออกไปแล้วล่ะแต่ว่าหมายถึงว่ามันแค่มี process ที่ค่อนข้างนานกว่าปกติที่เราเคยสามารถเอาออกได้
อ่า
เรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
กลัวไหมหรอผมว่าก็ไม่ได้กลัวนะผมว่าเรายังสามารถแยกแยะได้ว่าชีวิตจริงกับชีวิตที่เราไปเป็นจริงๆมันแตกต่างกันยังไงอยู่
อืม
ใช่
เรารู้สึกแบบอินจนขนาดเราแบบเรื่องหน้าเราจะต้องมีบทที่มันมีความ dark แบบดิ่งดาวอะไรอย่างงี้อีกไหม
ดิ่งไหมพี่พยักหน้าแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาอีก
เออ
ผมว่า range ของผมมันกว้างขึ้นคือหมายถึงว่าความรู้สึกที่ผมไปได้ไกลมันไปได้ไกลมากขึ้นจากเรื่องนี้ครับแล้วก็ความรู้สึกที่เราไม่เคยเจอช่องเนี้ยจากเรื่องก่อนๆที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับมันก็เจอช่องมากขึ้นผมว่ามันทำให้เรามี
อืม
material ในมือเยอะมากขึ้นที่จะหยิบมาใช้ในเรื่องถัดๆไป
อืมจนสุดท้ายผลงานของเราคนก็ชม เยอะมาก
ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ชื่นชอบแล้วก็เปิดใจดูเรื่องนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราภูมิใจมากๆเหมือนกันแล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่ไม่ใช่แค่ตัวผมเองแต่ว่าทีมผู้กำกับทีมงานเบื้องหลังทุกท่านนักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยทุกคนเต็มที่มากๆแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามผู้กำกับพี่โออย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็จะเห็นเลยว่า detail ที่มันซ่อนอยู่ในแต่ละซีนในแต่ละฉากเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันซับซ้อนมากๆครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เราคาดหวังไหมว่ากระแสมันจะแรงขนาดเนี้ย
เออมันจะแบบ
คาดหวังไหมก็ผมว่าผมทำเต็มที่แต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นเพราะมันเป็นภาค2แล้วเราก็พอรู้แล้วแหละว่าภาค1คนรอดูอะไรแล้วคนรู้แนวทางแล้วว่าเรื่อง
อ่า
Enigma เป็นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าภาค2เราแค่ใน part ของเราเราอยากทำให้เต็มที่เราอยากจะให้มันสุดอยากจะให้มันเข้มข้นกว่าเดิมให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีใจที่ทุกคนมองเห็นตรงนั้นแล้วก็ชื่นชอบในสิ่งที่พวกเราทุกคนทำออกมา ครับ
ก็ฝากแฟนๆติดตามเนาะ
ใช่ครับ ก็ on ทาง Netflix เรียบร้อยแล้ว5ตอนรวดพี่ดูหรือยัง
เออ ถ้าตอนดูแล้วจ้าสนุกมาก
โอ้โหสุดยอดสนุกไหมฮะ
ติดเวอร์
นี่การันตีแล้วนะครับ
<laughs> เออการันตีโอเคอ่ะเรียบร้อย
โอเคถ่าย
ขอบคุณครับ
แล้ว
เอาพี่วินกล้องนี้นะ